สวัสดีในธรรมครับทุกท่าน วันนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่าน มาศึกษาธรรม อ่านธรรม ฟังธรรมประจำวันด้วยกันครับผม สมาธิปฐมฌาน ก็เข้าสู่วิมุตติได้ ภิกษุทั้งหลาย คำที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นอาสวะ เพราะอาศัยปฐมฌานบ้าง ดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกษุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกวิจาร มีปีติ และสุขอันเกิดจากวิเวก แล้วแลอยู่ ในปฐมฌานนั้น มีธรรมคือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เธอนั้นตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์ เป็นโรค เป็นหัวฝี เป็นลูกศร เป็นความยากลำบาก เป็นอาพาธ เป็นดังผู้อื่น เป็นของแตกสลาย เป็นของว่าง เป็นของไม่ใช่ตน เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้น แล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุ ด้วยการกำหนดว่า นั่งสงบ ระงับ นั่นปราณีต นั่นคือธรรมชาติ เป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่ง อุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลาย เป็นความดับ เป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณ มีปฐมฌาน เป็นบาทนั้น ย่อมถึง ความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ก็เป็น โอปปาติกะ อนาคามี ผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีการไม่เวียนกลับ จากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์ มีในเบื้องต่ำห้าประการ และเพราะอำนาจแห่ง ธรรมราคะ ธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนายขมังธนู หรือลูกมือของเขา ประกอบการฝึกอยู่กับรูปหุ่นคน ที่ทำด้วยหญ้าบ้าง กับรูปหุ่นดินบ้าง สมัยต่อมา เขาก็เป็นนายธนู นายขมังธนู ผู้ยิงไกล ยิงเร็ว ทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ที่ภิกษุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌาน อันมีวิตกวิจาร มีปีติ และสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวแล้วว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นไป อาสวะ เพราะอาศัยปฐมฌานบ้าง ดังนี้นั้น เราอาศัย ความข้อนี้กล่าวแล้ว สาธุ สาธุ สาธุ